ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้ขุดทะลุน้ำเลยนี่ โอ้งานอย่างนี้ ทำยากนะครับเพราะว่ามันต้องขุด เอาดิน ผ่านน้ำเนาะบริเวณนี้ ว่าจะให้เจ้าของที่สูบน้ำออกเจ้าของที่ก็เสียดายน้ำครับ ก็เลยขุดทะลุน้ำเลย ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ ทำให้ไม่ได้ ถ้าทำดีๆต้อง สูบน้ำออกหมด ก็เสียดายปลา เสียดาย ทุกอย่างละเจ้าของที่ทั้งจะลดต้นไม้นี่บริเวณนี้ เสียดายก็เลยไม่ได้เอาออกหมดครับบริเวณนี้ คนขับต้องสีมือซุปเปอร์เมาส์โอ้ สายจดจัดเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเออหอจกอน้ำสีรุ่งเรืองเล่นน้ำเล่นน้ำบ่ยังยากนี่ต้องใช้สีมือ จวดจัดจวดจัดครับสวัสดีครับผม ครับวันนี้ดินสวยๆครับเมื่อวานนี้ ทลาย ภูสะเสร็จแล้วตอนนี้ดินสวยๆครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอ้าวันนี้ดินสวยๆเด้อผู้ใดอยากได้ดินดำเนี่ย ดินสวยๆครับบริเวณนี้ ดินเพื่อนฝูงกันนี่ของทหารนี่ ว่ารถดำรถ ยังจอดอยู่ข้างๆเพียบอยู่เหรอ อ๋อ ดินสวยๆใครอยากไปปลูกผักปลูกมีนี่ มาเอาเลยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยนะครับหจกนามศรีรุ่งเรืองครับ เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ด เจ็ดครับผม ดินสวยๆงามๆเอา ชาวยูทูบห้อง ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะตัว ว่านนี่ไปเล่น สาเกาดินตับครับดินไม่ดีเท่าไหร่ แต่บริเวณนี้ดินดีดินสวย ทางแคบจักหน่อย เมาสายจวดจัดเนาะ ช่วงนี้ย้ายบ่อวันละสองครั้งเลยโอ้ เช้าก็ย้ายตอนแลงก็ย้ายบ่ายก็ย้ายช่วงนี้ บ่อดินบ่อเล็กๆไม่บ่อใหญ่ครับ ทั้งหมดที่เอาซึ่งจะกลับไปบ่อตัวเองเอา ขุดมองอื่นไปจนมันหมดก่อน ไป ว่า คันแหลกแหกมาเนาะ จวดจัดจวดจัด เทียมเขานั่งเขามาเอา รถดิน เรียกคนว่านั่ง ว่านะเอา รถดินโจโก้อยู่ทั้งเครื่องว่าโอ้ เอาเข้ามาทีละยะเข้ามาทีละหลาย เอาไป ดีเล็กสายจวดจาดมาแล้วเป็นสายนิ่มนวลพร้อมเอา ครับย้ายบ่อโอ้ ย้ายบ่อซูเมอร์เอา บ่อเล็กๆเอา ตีเล็กสายจวดจาดไปแล้วเอาไป ต่อก้นไปเลยเอาไป บ่ละอ๋อ บ่ละ เป็นในสายจวดจาด สามชาอย่างเดียวตี เอาวันนี้สามชาอย่างเดียวจวดจาดจวดจาด เอา ขอบคุณหลายๆเด้อชาว YouTube เฮาเป็นกำลังใจให้ด้วยครับใครอยากได้ดินสวยดินงามเนี่ยว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเอา ว่าจะก่อน้ำสีนี่ ชาว เอฟ ซี เฮาอยู่ดีมีแห้งลำด้วยเด้อ